วันนี้มาแกะแบตเตอรี่รุ่นใหม่จาก PUMA กันนะครับ ว่าใช้เซลล์อะไรน่าสนใจแค่ไหน ทดสอบจ่ายโหลดว่าแรงแค่ไหน ความจุเต็มหรือไม่กับสเปค 2 แอมป์และ 4 แอมป์มาชมกันได้ในคลิปนี้เลย สวัสดีครับ ผมตั้มจากช่อง ATI Channel นะครับ เพื่อที่ไม่เป็นการเสียเวลาผมแกะออกมาจากกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะกล่องก็ไม่มีอะไรก็ประมาณนี้นะครับ เปิดข้างในก็เจอแบตเตอรี่ออกมาเลย ก็เท่าที่เห็นวางอยู่ตรงหน้านะครับ แบตเตอรี่รุ่นใหม่ของ PUMA จะมาเป็นขั้ว MT แบบนี้เลยนะครับ สีสวยไม่ค่อยเหมือนใครดีครับ แล้วก็มีมอก.ด้วย และผมขอสปอยนิดหนึ่งนะครับ ผมได้เอาไปลองกับแบรนด์สีส้ม สีเขียวที่ต้องใช้แบตเฉพาะของเขา มันใช้ได้เฉยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องแกะดูครับว่าออกแบบบอร์ดควบคุมแบตเตอรี่มาเป็นแบบไหนนะครับ ภายนอกตัวสีดำจะเป็นยางนะครับ แล้วก็สีน้ำเงินพลาสติก ABS หรือเปล่า เพราะไม่เชิงกับแข็งนะครับ แต่ว่าสีดำๆข้างล่างนะครับ เป็นยางกันกระแทกได้ดีเลย แล้วก็มีมอก.เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไว้ใจได้เลยนะครับ พอมีแบตเตอรี่นะครับ ก็ต้องมีพวกแท่นชาร์จนะครับ แท่นชาร์จของ PUMA ข้างกล่องนะครับ จะไม่ได้ค่อยบอกรายละเอียดอะไร ผมพยายามดูแล้วนะครับ สเปคไม่มีบอกเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นแกะดูภายในกันเลยนะครับ โอเค แท่นชาร์จถือว่าไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ไซส์ขนาดปกติทั่วๆไปที่เราเคยเห็น แต่ว่าแกะออกมาเพิ่งได้รู้นะครับว่าเป็นชาร์จขนาด 4 แอมป์เป็นแท่นชาร์จ fast charge ที่ไม่ได้บอกว่าตัวเองเป็น fast charge ตัวเล็กดี แท่นชาร์จ 4 แอมป์โดยทั่วไปที่ผมเห็นนะครับ จะค่อนข้างใหญ่และหนา ฉะนั้นที่ชาร์จนะครับ ผมจะทำคลิปแยกทดสอบไปอีกหนึ่งคลิปเลยนะครับ ว่าความแรง 4 แอมป์เนี่ยมัน 4 แอมป์จริงหรือไม่นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเรามาแกะดูภายในแบตเตอรี่ของ 2 รุ่นนี้เลยดีกว่านะครับ ดูจากสกรูที่ให้มานะครับ เป็นหัว T10 ก็หัวทอร์กนะครับ ก็ประมาณนี้ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ มาแกะดูวงจรภายในกันดีกว่า เริ่มจาก 2 แอมป์โอ้โห 2 แอมป์ 3 MOSFET นะครับ ถือว่าให้ MOSFET มาเยอะเกินสเปคนะ บอร์ดไม่ได้เหมือนแบรนด์ไหนด้วยนะ มาดู 4 แอมป์น่าจะมี heatsink ครับ เพราะว่า 2 มีจุดใส่ heatsink มาให้ แต่เขาไม่ได้แปะมาเนาะ เพราะมันแค่ 2 แอมป์มันก็จะไม่ได้เหมาะกับโหลดสูงๆ เพราะฉะนั้นความร้อนก็ไม่เท่าไหร่นะครับ โอ้ว่าแล้ว นี่มี heatsink จริงด้วยนะครับ heatsink นี่สำคัญยังไงอ๋อมี4 MOSFET ด้วยนะ MOSFET 4 ตัวนะครับ heatsink นี่สำคัญมากนะครับ แค่แปะ heatsink MOSFET ก็ทนกระแสได้เพิ่มอีก 20% เลยนะครับ เพราะว่าพวก MOSFET พวกเนี้ยพอมีความร้อนเข้ามาประสิทธิภาพเขาจะลดลงเนาะ สมมุติว่ามันตัวหนึ่งมันทนกระแสได้ 10 แอมป์ที่ 25 องศา เมื่อไหร่อุณหภูมิมัน 70-80 ประสิทธิภาพมันจะลดไปกว่าครึ่งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการใส่ heatsink นะครับทำให้ตัว MOSFET ไม่ร้อนมากแบบเปล่าๆแบบนี้ก็ประสิทธิภาพจากที่จะเหลือ 50% ก็อยู่ที่ 70-80% ได้เลย เพียงแค่แปะ heatsink ลงไปนะครับ แล้วมีให้มาถึง 4 ตัว แบตเตอรี่ 4 แอมป์ถ้ามัน 10C นะครับ มันก็ต้องรับการจ่ายกระแสที่ 40 แอมป์นะครับ แต่ให้มาแบบนี้ประมาณว่าจ่ายกระแสต่อเนื่องบอร์ดไม่ร้อน อันนี้ออกแบบมาดีมากนะครับ แล้วก็วงจรขั้วตรงนี้มี 4 นะ ตรงนี้จะมี 3 เห็นไหมครับ มันหายไปอันนึง ผมคิดว่านะครับ เพราะฝั่งนี้เป็นชาร์จนะครับ แล้วก็ชิปคุมชาร์จ มันต่ออนุกรมกันอยู่ อันนี้แปลกดีครับ อนุกรม ประมาณว่าตัด protect การชาร์จได้ 2 ขั้น ตัวป้องกันกระแสเกินนะครับ ก็จะมีฟิวส์ตรงนี้ อันนี้คือฟิวส์นะครับ ถ้าช็อตแรงๆจริงก็ขาด หรือถ้ากระแสไหลเกินนะครับ ตัว MOSFET ก็สั่ง protect ได้ก็คือ protect 2ขั้นกัน MOSFET มันไหม้ พอมันไหม้แล้วมันจะช็อตฟิวส์ตรงนี้ขาด ก็เลย protect 2ชั้น อันนี้ออกแบบมาดีมากครับ ก็ controller เขานะครับ อันนี้ไดโอดการกลับขั้วนะ บวกเป็นลบเหมือนเราคีบแบตผิดกันไว้ครับ ส่วน R 3 ตัวนี่คือ R shunt นะครับ ไว้จับกระแส การทำงานของมันเมื่อมีกระแสไหลผ่านจะมีโวลต์ตกคร่อมนะครับ เมื่อไหร่โวลต์ตกคร่อมถึง 75 มิลลิโวลต์ มันจะ protect นะครับ แต่ไม่รู้ว่ากี่แอมป์เราสามารถเอาไปคำนวณได้นะ ว่าเซตค่ากระแส max ไว้กี่แอมป์นะครับ ตัวนี้เราไม่ต้องไปเพิ่มมันนะ ถ้าเราเห็นแค่ 2 ตัวแบบนี้ เพราะว่าเขาออกแบบมาเท่านี้นะครับ ไม่ใช่ว่าเปิดมาเห็นโล่งๆ เอาไปใส่ เราไปใส่เพิ่มปุ๊บค่าที่เขาเซต protection ในการ overload นะครับ จะเกินทันที เพราะฉะนั้นตัวนี้ใส่มาเท่าไหร่อย่าไปยุ่งกับมันครับ เขาเซตค่ามาเท่านั้นแล้ว โอเคครับสำหรับบอร์ดก็ประมาณนี้นะ กดเช็คแบตเตอรี่ เดี๋ยวเรามาแกะดูเซลล์กันนะครับ เมื่อกี้ลืมแจ้งไปนะครับว่ามี NTC ด้วยตัวจับอุณหภูมินะ เมื่อมีความร้อน 70-80 องศานะครับ บอร์ดจะสั่งตัดนะครับ รวมทั้งการชาร์จด้วยชาร์จไม่เข้านะ แล้วก็ขั้วตรงนี้ผมลืมวิเคราะห์ไปเนาะ เพิ่มมาน่าจะเป็นอุปกรณ์อะไรสักอย่างนะครับ ที่บังคับให้ใช้แค่แบต 4 แอมป์เราเอา 2 แอมป์ไปใช้จะทำงานไม่ได้อะไรประมาณนี้ครับ อุปกรณ์ที่มันกินไฟสูงๆ แทนที่เราจะแจ้งว่าห้ามใช้แบต 2 แอมป์เพราะฉะนั้นเราทำขั้วไว้เลย แบบนี้ก็ง่ายดีเหมือนกันนะครับแบตเตอรี่นะครับคุ้นเคยมากเลยผมนะ Sun Power ไม่ต้อง test เลยก็ได้นะครับ เพราะว่าสเปคเต็มแน่นอนครับ ความจุเต็มค่าอยู่ที่ 10 C ค่า C แบตเตอรี่ก็คือค่าทดสอบนะครับ 1 C ก็คือเราดึงโหลดจากแบตเนี่ยภายใน 1 ชั่วโมงโดยที่เซลล์ไม่เสียหาย 10 C ก็ภายใน 6 นาทีโดยที่เซลล์ไม่เสียหาย มันก็ได้กระแสจากความจุที่ 2 แอมป์หรือลูกนี้ 4 แอมป์คูณกับค่า 10 นะครับ ก็คือโหลดที่ 40 แอมป์โดยที่เซลล์ไม่เสียหายประมาณนี้นะครับ ไปไวๆนะ เพราะฉะนั้นดูจากเซลล์ก็การันตีได้เลยครับว่าตัวนี้จะจ่ายโหลดได้ 20 แอมป์ต่อเนื่องได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะจ่ายได้ 40 แอมป์ต่อเนื่องมาจากสูตรค่าแอมป์คูณค่า C คือ 10 C นะครับ ก็ได้ 40 ประมาณนั้นครับผม ไปประกอบแล้วทดสอบกันดีกว่า